มาแล้วครับพี่น้อง ฉลามบกนา 2022 หัวเดียว จัดส่งงูจงอางนะโอ้โหรถอย่างอีกไอ้มันมีด้วยเหรอส่งงูจงอางเนี่ย <laughs> นะมีสิครับดูหน้ามันอย่างนี้ หน้ามันอยู่อย่างนี้ดากมันเตี้ยๆนะ All New ตัวไม้ล่าสุดนา 2022 เท่าแลมโบ เอาไปแกงงัวครับพี่น้องออกรถ0 บาทผ่อน 6,000 ชมวัยรุ่น สีเทาแลมโบนา 2022 เครื่อง 3,000 นะเป็นก็เป็นส้มงูจงอางนะ <laughs> มันจีไปแก้กันได้ไอ้ได้ยังไอ้มันก็เตี้ยฮะแค่นะใจเย็นๆรถยังแต่งไม่เสร็จ ช่างมันเอาขึ้นห้อย แล้วไอ้รอมันตั้งแต่เช้ายันเที่ยง มันยังแต่งรถไม่เสร็จไอ้ก็เลยลักมันมารีวิวก่อน <laughs> รถกำลังจะขึ้นเพลาลอยรถกำลังจะขึ้นแม็กนะขึ้นคอกกำลังขึ้นเสริมแหนบเพลาเตรียมมาได้เดี๋ยวใส่ให้โอเคไหมนะเดี๋ยวใส่เพลาลอยให้เสริมแหนบใส่โซกเดี๋ยวจะชกคุ้ย เห็นปะชกคุ้ยภาษา <laughs> คนไทยอหย่างมา ชกเอ๊ะ <laughs> ไม่ใช่นะชกคุ้ยชกคุ้ยอย่างเงี้ยนะเดี๋ยวจัดให้ซีต้นนะเบิ้งเลยตัวนี้เป็นเท้าแลมโบกินี่เด้อ2022เลย นะเลขไม่ 9,000 โล นะมีคนถามไอเสมว่าคลิปที่แล้วที่ไอเสมรีวิวไปว่า รถไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่อง นะใช่แล้วครับพี่เสมรถคันนี้ก็ไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเหมือนกันออกมาไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องพี่น้องรู้ไหมว่าทำไมไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่อง
อืม
รู้ไหม
ทำไม
ยังไม่ถึงรอบ <laughs> รอบหมื่นโลรถคันนี้มันก็เลยไม่เคยถ่ายน้ำมันเครื่องเลยเพราะนี่วิ่งแค่
รอบหมื่นโล
9,000 โลนะเครื่อง 3,000 ครับโคตรแห้งเลยเอาเดี๋ยวโชว์หน่อยนึง โชว์จากหน่อย นะเบิ้ลตัดสับระเบิดด้วยนะ โอ้โห 3,000 ว่าแรงแล้ว รีแม็กเข้าไปโคตรแรงอะครับพี่น้องโอ้โห สุดอีกแล้วไอ้แซม <laughs> จังสี่แม่นะจะได้แกงว่าท่านใจ <laughs> งัวสิบ่ตกรถจะบายแห้งมันเนี่ย <laughs> จังสี่แม่ไอ้แซมจะได้แกทุเรียนท่านใจ นะจังสี่แม่ไอ้แซมนะจะได้แล่นตลาดไทยท่านใจ ทันใจอยู่แล้วแต่ว่าเอาให้อยู่ระวังเข้าโค้ง <laughs> เอาให้อยู่พี่น้องนะสายดันอยู่แล้ว นะโอ้โหเป็นไง นะนี่แหละคอกซิ่งวิ่งทำเวลานะถ้าเป็นคันอื่นก็จะวิ่งได้แค่รอบเดียวถ้าทำเวลาแต่คันนี้ถ้าเอาคันนี้ไปนะ ท่านจะวิ่งได้ประมาณ8รอบนะ <laughs> นะคันอื่นวิ่งได้รอบเดียวเอาลอกอีกว่าโชว์เนี่ย นะมาออกรถ0 บาทฟรีดาวน์ฟรีจองฟรีจัดฟรีโอนบัตรประชาชนใบเดียวรับรถที่0 บาท คอกไม่เดี๋ยวไอ้เบิกให้ไม่ให้ยาง ACD2 เดี๋ยวไอ้ใส่ให้โช้คไขว้เดี๋ยวไอ้ใส่ให้แม็กนา18เดี๋ยวไอ้ใส่ให้แจ้งจดใบขนส่งใบวิศวะให้เดี๋ยวแต่งเพลาลอยให้โอเคไหม ได้เดี๋ยวเปิดของเครื่องกัน มา จบ0 บาททุกอาชีพเกษตรกรค้าขาย พนักงานบริษัทรัฐวิสาหกิจรับเหมาก่อสร้างเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแม่บ้านรปภกรีดยางขับวินขับแก๊บขับหกล้อขับ10 ล้อขับแมคโครตัดไม้เผาถ่านเลี้ยงงัวเลี้ยงควายเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่ค้าขายรถเล่หาบเล่แผงลอยทุกอาชีพจบ0 บาท นา2022เลยนะ โอ้โหเครื่อง 3,000 โอ้โหโคตรแรงนาเดิมคันเดิมครับ ร่องแก้มเดิม นะฝาโปงไม่เคยถอด นะน้ำยาฝาโปงเดิม เทาแรมโบ้เทาบุรีเทานกพิราบเทาหมานเงินหมานทองฟรีดาวเดี๋ยวแต่งเพลาลอยให้นะออกรถ0 บาทวิธีการจอง add ไลน์ที่หน้า TikTok Facebook หรือว่า YouTube Channel กดลิงก์ไลน์ add เข้ามาส่งบัตรประชาชนเบอร์โทรที่อยู่เข้ามา3อย่างแค่นั้นเดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเรื่องให้นึกถึงรถยนต์มือสองนึกถึงไอ้เสมรถซิ่งจะขายรถซิ่งขายรถบ้านบริการซื้อขายแลกเปลี่ยนเชิญครบวงจร นึกถึงไอ้ครับเดี๋ยวไอ้จัดให้เอาไปแกงงัวแกควายขุนผลไม้รากไม้ทุเรียนบักคุดบักเมือกบักเฟืองบักไฟเอาไปทำมาหากินเกษตรกรเฮาครับไอ้เสมจัดมาให้ถึงที่แล้วแชร์ไปวัยรุ่นเอาไปเฮ็ดกินกับพี่น้องแก้ว